กระบะแคปสองประตูแต่คันนี้ไม่ธรรมดา เสริมซุ้มล้อไปให้ขนาด หก นิ้วนะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบหก สปีดเกียร์ออโต้ roll bar ขายาวแบบ sport bar แบบนี้นะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับแต่ว่าคันนี้อัปเกรดแล้วนะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด สวัสดีครับทศ Infinity ครับวันนี้มีรถแคปมาให้ดูกันนะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองและบอกเลยว่าคันนี้แต่งแบบเต็มๆแน่นๆเดี๋ยวไปดูกันด้านหลังทศนี่เองคันนี้เลยครับนี่รุ่น XLS ขับแคปนะครับเป็นกระบะแคปสองประตูแต่คันนี้ไม่ธรรมดาผมจะบอกให้โลโก้ของ Infinity ตอนนี้เลยก็คือนี่ครับกระจังหน้า FORD แบบนี้สามารถเลือกโทน FORD ได้ว่าจะเล่นขอบเป็นสีอะไรสีน้ำเงินสีชมพูสีแดงได้หมดเลยตามสไตล์ของลูกค้านะครับส่วนคันนี้นะครับตรงนี้เป็นหน้าเดิมของของรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับ XLS นะครับก็จะเป็นสี Metal Grey นะครับจะเป็นสีออกเทาๆออกไปทางสีสีดำเทาเทาเข้มประมาณนั้นนะครับจะทำให้รถเนี่ยดูสุขุมมากเพราะว่าสีดำอ่ะพอเราเลือกซื้อไปต้องบอกเลยว่าต้องดูแลอย่างดีละเมียดละไม้มากๆเหมือนสาวคนหนึ่งนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ยเป็นขนแมวง่ายมากแต่พอเลือกเป็นสี Metal Grey หรือสีเทาเนี่ยครับเลยทำให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นเยอะนะครับทีนี้คันนี้นอกจากกระจังหน้า FORD แล้วใส่นี่เลยครับครอบไฟหน้าไปให้นะครับครอบไฟหน้า C-clamp ถามว่าดียังไงก็คือผมบอกได้เลยว่าทำให้รถเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไปรับกับกระจังหน้า FORD แล้วก็ไฟด้านหน้าของเขาเป็น แอล อี ดี นะครับทีนี้มาทางด้านข้างเลยครับด้านข้างเสริมซุ้มล้อไปให้ขนาดหกนิ้วนะครับแบบนี้เลยทำให้รถแคปของเราดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นและคันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบหกสปีดเกียร์ออโต้นะครับและที่สำคัญจะพลาดไม่ได้เลยสำหรับของ Ford นะครับสำหรับ Ranger นะครับที่กระจกมองข้างของเขานะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกแล้วนะครับฉะนั้นไฟเลี้ยวมีทั้งด้านหน้าและก็กระจกด้านข้างนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่หรือการมองเห็นของรถคันอื่นๆสามารถเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นและคันนี้เพิ่มเติมมาด้วยคิ้วกันสาด Ranger แบบนี้นะครับและตัดด้วยตัวรถซึ่งเป็นที่ครอบมือจับที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ทำให้รถสวยมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ถ้าชอบแบบแนวสติกเกอร์สามารถออกแบบสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ลูกค้าต้องการแบบเรียบๆหรูๆแต่เน้นเท่นะครับอ่ะต่อมานะครับเราจะไม่พูดไม่ได้บันไดข้างของเขามีทุกรุ่นทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็นแคปเป็น อ่าสี่ประตูนะครับมีหมดแล้วก็ของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆ สามารถขึ้นเหยียบได้เลยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของเขาของบันไดสามารถเหยียบได้เกือบเต็มเท้ามากๆทำให้ไม่มีการลื่นไถลแต่ว่าพื้นของเขาจะเป็นพื้นทรายนิดๆนะครับ ก็เวลาลงก็ระวังลื่นและระวังไปโดน มันจะเป็นแผลเอาได้นะครับ ก็ระวังนิดนึงอ่าด้านหลังที่ผมบอกเป็นซุ้มล้อเหมือนกันใส่เหมือนกันทั้งสี่ด้าน เพิ่มมิติของความหล่อและที่สำคัญจะไม่พูดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ roll bar ขายาวแบบ sport bar แบบนี้นะครับ รุ่น จี ที ของ Outlander นะครับ ความเท่ความหล่อของเขาเหล็กของเขาหนามากๆนะครับ สามารถเพิ่มเติมใส่แบบสัมภาระเข้าไปได้ด้วยนะครับ เวลาสามารถแต่งเพิ่มเข้าไปได้ คันนี้นะครับ roll bar ขายาวแบบนี้นะครับ เหมาะทำให้รถสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ cab แบบนี้นะครับทำให้ช่วงรถดูยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เมื่อกี้ข้ามไปนะครับ เรื่องของล้อนะครับ ล้อเดิมของเขาเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ แต่ว่าคันนี้อัปเกรดแล้วนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ คือ up size มา สองไซส์และคันนี้ผมบอกได้เลยเป็นยางซูแม็กนะครับ เป็นยาง all terrain ซึ่งยาง all terrain ที่ผมบอกไปสามารถวิ่งได้ทั้ง สอง ช่วงถนนทั้งลุยแล้วก็อ่า on-road นะครับ ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอ่าไฮเวย์หรือมีลุยบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ฉะนั้นขุมกำลังของเขาด้วยเครื่อง สองพัน และยังเป็นกระบะแคปแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่ารถของเขาจะไม่แรง แรงแน่นอนเกาะถนนอยู่แล้วนะครับผม ด้านหลัง รุ่นนี้พอเป็นรุ่น XLS เนี่ย ผมจะบอกแบบนี้ว่าราคา ไม่แพงเนี่ย เขาให้กล้องมองหลังมาแล้วนะครับ แบบนี้ถ้าฉะนั้นในการถอยจอดนะครับทัศนวิสัยในการถอยจอด ก็สามารถทำให้เรามองเห็นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงขับหรือผู้ชายขับ ฉะนั้นรถคันนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆ ซึ่งราคาไม่ได้แพงไม่ได้แรงเลยนะครับ และที่สำคัญ ใส่ตัวครอบ กาบท้ายแบบนี้มาให้เสริมความหล่อของ FORD เข้าไปให้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้ติดตัวหนังสือ Ranger Acrylic ตรงนี้เอาไปให้ เพราะว่าพอติดลงไปเยอะเนี่ย มันจะดูรกนะครับ ถ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใส่แบบใดแบบหนึ่งจะดูสวยกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกเป็นสีหรือว่าเป็นโทนสีตามที่ชอบได้ด้วยนะครับผม และที่สำคัญจะไม่พูดไม่ได้กันชนท้ายเราเสริมความหล่อด้วยกันชนท้ายเหล็กแบบนี้นะครับ และกันชนท้ายเหล็กซีรีส์ของเขาเป็นซีรีส์ จี ที เหมือนกันของ Outlander งานแบบนี้พรีเมียมมากๆ เพราะว่าเหล็กของเขาหนามากๆนะครับ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนให้ สอง ดวง และที่สำคัญมีห่วงโอเมก้าให้ แต่ห่วงโอเมก้านี้ผมแนะนำเลยว่าเป็นการติดแบบสวยงามเนาะ เพราะว่าคันนี้ถ้าเป็นกันชนท้ายแบบนี้สามารถเสริมบอลลากจูงเข้าไปได้นะครับ ลากไปได้ สามจุดห้า ตัน ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะไปใช้งานแบบไหน แต่ถ้าเป็นขับสองอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าถ้าติดก็ควรจะเอาไว้ลากเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องไปลากเยอะมากนะครับอ่า ในส่วนของครอบไฟท้ายนี่ผมใส่ครอบไฟท้ายมาให้เพราะว่าเพิ่มความสปอร์ตเพราะว่าเรามีกาบด้านท้ายมาให้แล้วฝาท้ายมาให้แล้วฉะนั้นพอเสริมความหล่อเข้าไปเนี่ย มันต้องเอาไป match กันกับตัวท้ายรถจะทำให้รถดูเต็มมากยิ่งขึ้นส่วนเดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในของเรามีอะไร ในตัวโซนรถกระบะแคปแบบนี้นะครับเวลาเปิดรถนะครับเปิดประตูออกมาปึ๊บเห็นไหมครับปกติแล้วรถรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าคันนี้เราจัดไปให้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ two-tone สีดำแบบนี้ทำให้มันเข้ากับตัวรถมากๆนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับเป็น multifunction แล้วยังไม่ใช่พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ตรงส่วนนี้ และก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับเพิ่มความหล่อความเท่จอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับและจอด้านหน้านะครับก็เป็นจอฟังก์ชันที่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลยและส่วนพวงมาลัยนี่ครับเออส่วนส่วนพวงมาลัย ส่วนของกุญแจเดี๋ยวเรามาดูกุญแจกันกุญแจจะเป็นดอกแบบนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถปลดล็อกและล็อกได้นะครับแล้วก็สามารถพับกุญแจเก็บได้แบบนี้นะครับส่วนเวลาจะใช้ก็แค่ดึงออกมา แบบนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับชึบแล้วก็สตาร์ทรถบิดหนึ่งทีสามารถสตาร์ทรถได้เลยนี่ครับแค่เสียงสตาร์ทรถของเครื่อง สองพัน ของแคปแบบนี้ก็คำรามแบบหล่อๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบมัดแต่งจะขนาดไหนนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกระบะแคปตอนหลังกัน อ่านี่ครับ กระบะแคปตอนหลังเราก็ใส่เป็นเบาะหนังมาให้แบบนี้นะครับทำให้เข้ากับตัวรถนะครับนี่เป็นมิติของความสวยของเขานะครับนี่สามารถนั่งได้ไม่อึดอัดเพราะว่า Ford Ranger รุ่นนี้มีความกว้างมากๆนะครับถึงจะเป็นแคปก็ตามนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญได้จัด scuff plate แบบเต็มแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับเป็น scuff plate สแตนเลสนะครับของ Ranger นะครับนี่คือความหล่อและในส่วนของการปิดประตูผมแนะนำเลยเวลาที่เราเปิดประตูเราเปิดบานนี้ก่อนแล้วค่อยเปิดบานนี้ใช่ไหมครับแต่เวลาปิดเราต้องปิดบานนี้ก่อนนะครับเพราะว่านี่คือการปิดที่ถูกวิธีนะครับบางคนนะครับปิดผิดวิธีก็จะทำให้มันทับกันแบบนี้และรถอาจจะเกิดความเสียหายใน ในการแบบสีอาจถลอกถลอกหรืออะไรได้นะครับผมแนะนำว่าระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่ขับกระบะแคปเนาะ อ่ะแล้วก็ ยังไงคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปของผมด้วยถ้าทำดีออกมานะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมารีวิวให้ดูว่ารถของพี่ๆทุกคนแต่งสไตล์แบบไหนหล่อแบบไหนเท่แบบไหนเพื่อที่ทุกคนจะได้ไป adapt การแต่งของตัวเองนะครับและถ้าใครอยากซื้อ Ford อยากออกรถ Ford นะครับให้คิดถึงทศนะครับคิดถึงทศ Infinity เดี๋ยวทศจะทิ้งไว้ให้ลิงก์ด้านล่างเลยหรือโทรที่ ศูนย์ หก สี่ หก เจ็ด สี่ สี่ เก้า สี่ หก และยังไงทศฝากช่องทศ Infinity ของทศด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทศนะครับและเราจะนำมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะเพราะทศมีจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับและที่สำคัญส่งรถทั่วประเทศด้วย อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ